นั้นเรื่องของการเสียชีวิตของพวกเรากรรมการสิทธิ์ไม่พูดถึงเลย
ครับ
นะครับแต่ไปพูดถึงเรื่องของการเสียหายของ ทหารของรัฐนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยฟังดูแล้วมันเป็นคือหน้าที่ของกรรมการสิทธิ์เนี่ยโดยหลักแล้วเขาสร้างขึ้นมาให้คุณปกป้องสิทธิของประชาชนไม่ใช่ปกป้องสิทธิของรัฐไม่มีใครเขาทำครับวันนี้ผมเลยเอาย้อนเรื่องของกรรมการสิทธิ์เนี่ยครับชุดเดียวกันเนี่ยฮะ
ครับ
ชุดเดียวกันไหม
ชุดเดียวกันฮะคนเดิม
นะฮะ ชุดเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในกรณีสลายม็อบปี51คุณจำได้ไหมม็อบเสื้อเหลืองอะ
ครับ
จำได้ไหมที่เขาบุกแล้วก็
โอ้โหใช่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 
ที่คุณสมชายเขายิงแก๊สน้ำตาและน้องโบเสียชีวิตอะ
อืม
กรรมการสิทธิ์เขาก็ทำเหมือนกันนะ
ครับ
ทำรายงานอันนี้ออกมาเหมือนกันคล้ายๆกันไงอันนี้เสื้อแดงชุมนุมทำมาแล้ว
อืม อืม
บอกเสื้อแดงนี่ไม่พูดถึงเลยพูดถึงแต่รัฐเนี่ยโอ้โหเสียสิทธิ์มากนะฮะรัฐนี่ก็ทำกำเนิดถูกต้องทุกอย่าง
ครับ ใช่ อภิสิทธิ์ถูกแล้วว่างั้น
ถูกทุกอย่างแต่ตอนนั้นนะฮะรัฐบาลเป็นคุณสมชาย
อืม อืม
นะฮะแล้วก็รัฐมนตรีคนที่ดูแลเรื่องของความมั่นคงคือพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
อืม ครับ
นะฮะสั่งสลายการชุมนุมเมื่อ 7 ตุลาคม 2551 กรรมการสิทธิ์เขาเฉลยมาฮะ
ครับ
บอกว่า ก็เป็นการตรวจสอบการสลายการชุมนุมด้วยการตามคำขอของผู้ร้องคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะฮะเขาร้องฮะผลสรุปออกมาครับบอกว่าการใช้กำลังสลายการชุมนุมเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินความจำเป็น
อ๋อ นั่น
และเข้าข่ายละเมิดสิทธิมนุษยชนและละเมิดกฎหมายครับ
แก๊สน้ำตาเนี่ย แก๊สน้ำตาเนี่ยนะ
ถูกต้องครับเขาสรุปเลยครับบอกประเด็นที่หนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
กรณีที่บาดเจ็บและเสียชีวิตของประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผลโดยตรง มาจากการใช้ระเบิดแก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุมหรือไม่
โอ้โห
นี่ประเด็นที่หนึ่งนะเขาวิเคราะห์
มันใช้คำว่าระเบิดไว้ข้างหน้าไงมันน่ากลัว
ครับ ระเบิดแก๊สน้ำตา
เออ
ประเด็นที่สอง
ว่ะ
ใช่ไหมมันใช้คำว่าระเบิดไว้ข้างหน้าน่ากลัว
ครับเขาบอกว่า ครับ
คืออันนี้นะประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าการบาดเจ็บและเสียชีวิตของประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะ
นะ
สรุปว่าเป็นผลจากการใช้แก๊สน้ำตาหรือไม่ นะกรรมการสิทธิ์ ชุดนี้ครับ
ครับ
ก็บอกว่าในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเขาบอกว่าเห็นประชาชนที่รับบาดเจ็บสาหัสส่วนใหญ่ให้ถ้อยคำยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนใช้อาวุธระดมยิงระเบิดแก๊สน้ำตาใช้ระเบิดแก๊สน้ำตาและขว้างระเบิดแก๊สน้ำตาเข้าใส่ประชาชนโดยตรง
เห็นไหมฮะ มันใช้คำว่าระเบิดแก๊สน้ำตา
ครับแก๊สน้ำตานะครับถึงการใช้แล้วก็รวมไปถึงการใช้อาวุธปืนยิงแก๊สน้ำตาในระยะใกล้ยิงในแนวราบมีเป้าหมายคือประชาชนที่มาร่วมชุมนุม
อืม อืม อืม
แม้การยิงในวิธีโค้งจากพื้นสู่อากาศก็ยังเป็นการยิงในระยะใกล้อยู่ดีนะฮะนี่โอ้โหช่างเซนซิทีฟกับประชาชนมากนะฮะ
ถ้าจำก็ภาพได้นะคุณโด่งผมขอตัดภาพนิดหนึ่งนะฮะในช่วงนี้ถ้าเขาใช้บอกระเบิดแก๊สน้ำตานะฮะพวกเราคนแสดงที่อยู่ราชดำเนินในวันที่10
ครับ ครับ ครับ
เมษา
ครับ
เราโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดแก๊สน้ำตาใส่กระบาลเลย
เขาบอกนั่นปฏิบัติตามกฎหมายและขั้นตอนการชุมนุมครับ
ไอ้นั่นแก๊สน้ำตา ไอ้นั่นแก๊สน้ำตาธรรมดาไม่ใช่ระเบิด
ครับ ครับ
เวรกรรม
อันนี้เป็นระเบิดอันนั้นเป็นแก๊สน้ำตา
ป้าอมป้าอม
นะฮะ
อามาลา
เวรกรรมจริงๆ
ไม่ใช่ฮะพระอำมหิตฮะ มาลาที่ไหนฮะ
แม่
ปรากฏเขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญอาวุธปืนยืนยันครับอย่างหมอพรทิพย์เป็นต้นนะฮะก็ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าวเกิดจากการถูกยิงหรือถูกขว้างด้วยระเบิดแก๊สน้ำตาที่ผลิตจากประเทศจีนนะน้องโบนี่โดนเข้าไปเต็มจักรแล้เลยนะจำได้ไหม
สุดยอด โอ้โห ถ้าฮะ
ที่เสียชีวิตนี่บาดแผลเต็มจักรแล้ตรงนี้
ครับ
เราสันนิษฐานว่า
เราสันนิษฐานว่าระหว่างแก๊สน้ำตามาน้องโบคงจะอ้าจักรแล้แล้วก็หนีบแก๊สน้ำตาเอาไว้พอดี
ครับ
ไม่เอามือรับ
นะฮะแล้วก็หนีบไว้
ไม่เอามือรับเอาจักรแลรักแร้รับ
แล้วก็มาไว้จักรแล้เพื่อปกป้องชีวิตคนอื่น น้องโบก็เลยเสียชีวิตเพราะมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะที่บาดแผลตรงนั้นจะเกิดจากการยิงไม่รู้ผมไม่รู้กรรมการสิทธิ์ว่าไงนะประเด็นที่2ก็บอกว่าการใช้กำลังเจ้าหน้าที่และอาวุธแก๊สน้ำตาเข้าสลายฝูงชนในวันที่7เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่
ตาย ครับ
กรรมการบอกเป็นการปฏิบัติที่เกินความจำเป็นเข้าข่ายการกระทำผิดละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนตามกฎหมายครับ
นั่น
ครับแล้วไอ้ที่เรายิงเราตับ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 เลย ตายเป็นเบื่อกรรมการบอกว่าเป็นเรื่องของศาล แล้วทำไมอันนี้ไปวิจารณ์กันเรื่องขึ้นศาลเหมือนกันนะฮะเอาประเด็นที่2ไปแล้วนะฮะก็บอกอย่างนั้นเอาเลื่อนนะฮะ
ประเด็นที่3 ครับการกระทำเกินความจำเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กำลังและระเบิดแก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุม
ครับ เมื่อวันที่7 ตุลา
เมื่อวันที่ 7 ตุลาเข้าข่ายเป็นการทำความผิดหรือไม่
ตามกฎหมายหรือไม่เขาสรุปเลยฮะ
ครับ ฮะ
เขาบอกว่าที่เจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาแบบนั้นเนี่ยนะย่อมประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลหรืออาจจะทำให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บอาจถึงชีวิตได้ก็แปลว่าเจ้าหน้าที่นั้นเจตนาสังหารประชาชนครับไอ้ส่วนไอ้ที่เขาใส่ sniper
ล้มแล้วล้มแล้วอย่าซ้ำอย่าซ้ำล้มแล้วล้มแล้ว
นะฮะ ใช้กระสุนจริง กรรมการสิทธิ์บอกว่าอันนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนกฎหมายไม่อยากพูดถึง
ครับ
นะครับไม่ควรพูดถึง
โอ้โหอมรา
เอียมาหิตครับ
ผมว่าอมราครับป้าไปเลี้ยงหลานอยู่บ้านเถอะ
ฮะ
เปลืองตังค์ประชาชน
เอามาใช้เงินของประชาชนเท่านั้นเอาเป็นทีเป็นแสนเป็นแสนแสนบาทต่อเดือน
สุดท้ายประเด็นสุดท้ายบุคคลที่ต้องรับผิดชอบในการสลายการชุมไอ้ที่อย่างนี้พูดได้นะ
ครับ
ที่ของเรานี่ไม่พูดนะบอกว่าเป็นขั้นตอนอยู่ในศาลนะที่อย่างนี้พูดได้ผู้ใดที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายของการสลายการชุมนุมเขาบอกคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะแล้วคุณชนชวลิตยงใจยุทธนะ
ไม่พูด นั่น
ฮะเขาบอกว่าเจตนาในการพยายามฆ่า นะครับ
ตัวย่อของหน่วยงานนี้กสม
ครับ
นะฮะคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิ์นะฮะจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าตัวกสมของคุณอมราอยู่เนี่ยไม่ใช่ได้แปลอย่างนั้น
ครับ
แปลว่าอะไรครับ
นะครับแปลว่ากรรมการคุ้มครองนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพื่อฆ่ามนุษยชนแห่งชาติ
เอา ครับเงินเดือน 119,920 บาทนะฮะเอ้า รถหรูของกรรมการสิทธิ์นะก่อนจะจบ
ครับ
ปรากฏว่าผมจะบอกให้เขาเอาเงินภาษีของท่านผู้ชมนะครับแต่ละคนนะฮะมีรถอย่างนี้ครับยี่ห้อ Mercedes-Benz นะฮะราคา 3,690,000 บาท
ครับ
คันที่ 2 ยี่ห้อ Mercedes-Benz นะฮะราคา 13 ล้านพระเจ้าช่วย คันที่ 3 BMW ราคา 3 ล้านนี่เงินภาษีประชาชนเอาไปซื้อทั้งนั้น คันที่ 4 นี่ Toyota Vellfire นะฮะราคา 3 ล้านกว่า นี่เฉพาะรถประจำตำแหน่งนะครับ พระเจ้าช่วย เฮ้ย คุณช่วยไปเอาเงินเดือนไอ้อภิสิทธิ์มาใช้เลยนะ ผมจะไม่ว่าคุณสักคำเลย คุณจะทำรายงานส้นมือส้นเท้าอะไรของคุณทำไป แต่อย่ามาเอาเงินเดือนประชาชนแล้วมาไม่พูดถึงประชาชนแบบนี้นะฮะ
สรุปแล้วนั่งรถเบนซ์แพงนี่ไม่ใช่ฉลาดนะ
ครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับรถเบนซ์ก็นะแต่ว่าความโง่ไม่ได้เกี่ยวกับรถเบนซ์แต่ว่า
ครับ เขาบอกว่ามีกลิ่นทุจริตด้วยแบบนี้การใช้งบประมาณซื้อรถเบนซ์แบบนี้นะครับโดยเฉพาะคันที่13 ล้านน่ะมันเกินไปนะครับอ้าวก็
ครับ
อะไรฮะเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
หมดเวลาครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะเรื่องของกรรมการสิทธิ์ควรจะอยู่ต่อไปไหม
เอาเหรอ ไม่ควร
อยู่
ถ้างั้นเราก็เดี๋ยวพี่เล็กเขานำเราก็ช่วยกันไปไล่แม่งดีกว่านะฮะ
ปปชครับเขาปปชเนี่ยเอาเอกสารไปยื่นแล้วอีก15
อ้าว
วันตามต่อ
ครับ
ครับ
นะครับว่าจะลงยังไง
ให้น้องอมราไปเป็นน้องอมหิตที่ไหนก็ไป
หายามาลามาเนี่ยนะ
นะฮะ โอเค
วันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่งเดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาก็ถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย ประชาชนนั้นไม่มีต้นทุนไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่งเดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาก็ถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย